ถึงเงินเยียวยานะคะสำหรับไอ้เกษตรกรที่เพิ่นมีสัตว์นะคะวัวหรือควายนะคะที่เป็นโรคลัมปีสกินแล้วก็ตายไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะแม่ตายนะมาเว้าถึงเงินเยียวยานะคะสำหรับไอ้เกษตรกรที่เพิ่นมีสัตว์นะคะวัวหรือควายนะคะที่เป็นโรคลัมปีสกินแล้วก็ตายไปนะคะคันเกษตรกรผู้ใดที่ประสบปัญหาอยู่นะคะก็แจ้งทางปศุสัตว์นะคะแล้วก็ไปดำเนินการนะคะขอรับเงินเยียวยานะคะเพิ่นจะแบ่งจ่ายอยู่สี่ข้อนะคะสัตว์ที่อายุบ่เกินหกเดือนนะคะข้อหนึ่งนะสัตว์ที่อายุไม่เกินหกเดือนนะคะงัวนะคะจะจ่าย หกพัน บาทนะคะต่อโตนะคะแต่คันเป็นควายจะจ่าย แปดพัน บาทนะคะ แล้วก็กรณีที่สองนะคะหก หกเดือนขึ้นไปแต่บ่เกินปีหนึ่งนะคะนี่คืออายุสัตว์นะ บ่เกินปีหนึ่งงัวนะคะจะจ่ายอยู่ตัวละ หมื่นสองพัน นะคะแล้วก็ควายจะจ่ายอยู่ตัวละ หมื่นสี่พัน นะคะกรณีที่สามนะคะ สัตว์จะมีอายุหนึ่งปีขึ้นไปแต่บ่เกินสองปีนะคะตัวนี้เพิ่นจะจ่ายงัวนะคะอยู่ตัวละ หมื่นหกพัน นะคะคันเป็นควายตัวละ หมื่นแปดพัน นะคะ กรณีที่สี่นะคะกรณีสุดท้ายนะสัตว์ที่มีอายุเกินสองปีขึ้นไปนะคะเพิ่นจะจ่ายงัวอยู่ตัวละ สองหมื่น นะคะเป็นควายอยู่ตัวละ สองหมื่นสองพัน นะคะ คันผู้ใดที่ประสบปัญหาอยู่นะคะเฮากับไปดำเนินการนะคะ ห้าอย่างที่เฮาต้องเตรียมไปยื่นนะคะก็คือหนึ่งนะคะบัตรประชาชนนะคะสอง ทะเบียนบ้านนะคะสามสมุดประจำตัวเกษตรกรนะคะสี่นะคะรูปถ่ายหรือวิดีโอของงัวที่เสียชีวิตด้วยโรคลัมปีสกินนะคะแล้วก็ต้องประมาณอายุไปได้ในเกณฑ์สี่ข้อที่แม่ตายเว้าไปนะแล้วก็ข้อที่ห้านะคะสมุดบัญชีเงินฝากนะคะเพราะว่าเขาจะฝากเป็นเงินสดเขาในบัญชีให้เฮานะคะ คันพี่น้องนะคะผู้ใดที่ประสบปัญหาอยู่นะ กะเร่งด่วนในการไปยื่นคำขอนะคะเฮาจะได้บ่เสียสิทธิ์ตรงนี้นะ เงินที่เพิ่นให้นะคะเป็นเงินน้อยเงินหลายนะคะบ่สำคัญนะคะแต่เพิ่นเป็น เป็นเงินที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจเพื่อที่จะผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ จังใดนะคะคันแม่แม่ต่ายเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุขูสุคนนะคะที่มีปัญหาหรือว่าที่เลี้ยงงัวกันอยู่นะคะแม่ต่ายเองก็เลี้ยงงัวอยู่คือกันนะคะเข้าใจเลยนะคะว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจังซี่นะ เฮาก็ต้องสู้มันไปนะคะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ในการยื่นนะคะเพิ่นจะมีรายละเอียดหลายขั้นตอนนะคะเข้าอำเภอเข้าจังหวัดเข้า ไอกระทรวงเกษตรนะคะเทื่อสิไปอนุมัติเงินออกมาจ่ายได้นะคะก็มีเวลาตรงนี้นะคะ ความสูญเสียนะคะหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะเฮาบ่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขหยังได้นะคะแต่ว่านะคะเฮาสามารถป้องกันหรือสามารถหาวิธีที่จะเฮ็ดให้ สิ่งต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นดีขึ้นกว่านั้นนะคะ โรคลัมปีสกินนะคะก็เป็นไวรัสทั่วไปนะคะเฮา ฮู้วิธีการป้องกันเฮาก็จะดูแลงัวเฮาได้นะคะโรคลัมปีสกินบ่ได้ติดได้แต่ในทาง ยุงกัดเหลือบกัดแค่นั้นนะคะโรคลัมปีสกินน่ะก็คือว่าเขาติดได้ทางการสัมผัสโดยตรงนะคะก็คือตัวใดที่เป็นแผลก็สามารถไปติดอีกตัวหนึ่งได้นะคะทางที่ดีคันไผมีโรคไอ้งัวที่เป็นโรคลัมปีสกินอยู่ก็ขอให้แยกออกไปรักษาต่างหากนะคะ ทางที่ติดของ ลัมปีสกินนะคะก็มีแมลงดูดเลือด ประเภทยุงเหลือบแมงวันดูดเลือดจังสีนะคะแล้วก็มีการสัมผัสโดยตรงนะคะก็คือไปถูกันไปหากันจังสีก็สามารถเฮ็ดให้ติดได้นะคะแล้วก็ทางน้ำเชื้อนะคะมันจะติดได้อยู่สามทางนี้นะคะคันเฮาฮู้แล้วนะคะเฮาก็สามารถป้องกันได้นะคะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะคะ สู้ๆไปนำกันค่ะคลิปนี้จังใดก็ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย